เป็นภาพ สุดอัศจรรย์นะครับ ที่ พระอาจารย์ท่านได้ถ่ายไว้ หาเลขมงคลนะครับ เห็นจริงๆนะเลขเก้านะอาจารย์ เหมือนทะเบียนรถเลยอ่ะ
สิงทับไว้
เราผ่านไปผ่านมาแล้วก็ โอ้ดูไม่มีใครรู้นะว่าเป็นบ่อน้ำนะครับ
กลับมาไหว้เพิ่น
นี่ท่านผู้ชมดู เดินผ่านนี่กี่รอบแล้วเนี่ยตั้งหลายรอบ ทุกครั้งที่เรามาเราผ่านตรงนี้หมดแต่ไม่มีใครรู้ว่า อันนี้คือบ่อน้ำทิพย์นะครับบ่อใหญ่ที่สุด ของที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมดู
นี่น้ำน้ำบกตัวนี้คันเปิดอะน้ำจะขึ้น
โอ้คือคือปิดปากท่อน้ำไว้นี่
ปากท่อน้ำ
ตันน้ำไว้นี่สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ที่พักสงฆ์ ถ้ำเมืองศิลาน้ำทิพย์ อยู่กลางดงแม่เพจนะครับ ตำบลนาขามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ เดินมาจากข้างล่างท่านผู้ชม เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปชมต่อด้านบนนะครับ นี่นะครับด้านบน คุณแม่หนูดีแล้วก็อาจารย์วิษณุพงศ์ขึ้นไปแล้วนะครับ เราจะไปชมศาลาด้านบนนะครับ นี่นะให้ดูบรรยากาศ อันแสนจะวังเวง ที่ที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับ นี่เหมือนร้างมาเป็นสิบปีแล้วนะครับท่านผู้ชม นู่น ผมเดินมาจากข้างล่างนะครับ เหนื่อยมาก นู่น เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน นี่นะครับ เห็นว่าด้านบนก็มีบ่อน้ำทิพย์อีกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม อยู่บนศาลาด้านบน นี่ ไม่มีพระสงฆ์อยู่นะครับท่านผู้ชม ด้านในเนี่ยไม่มีพระสงฆ์อยู่ แต่ว่าข้างนอกตรงทางเข้าทางนู้นนะครับ ตรงทางเข้ามา ทางโน้นจะมีพระสงฆ์อยู่หนึ่งรูป ครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยที่เป็น ร้างวังเวงอยู่เนี่ยไม่มีพระสงฆ์อยู่ เนี่ยดู เนี่ย เหมือนร้างมาเป็นสิบปีเลยนะครับท่านผู้ชม หลังคาอย่างนี้ก็ผุพังหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นถ้ำ นะครับ เป็นเทิบเขาเรียกว่า เป็นถ้ำผาเทิบดู สวยงามทุกจุด นี่นะ เราจะขึ้นไปด้านบน ไปดู นี่เราไปดูด้านบน อ่ะน้องสองคนนี้ก็มาอีกวันนี้ นี่ด้านบนนะ อู้ด้านบนก็กว้างมากเลยนะท่านผู้ชม เป็น ลานหิน อันนี้ด้านบนอันนี้ก็เรียกว่าศาลานะครับ มีของใหญ่ นะครับ มีพระประธาน นี่ ย้อนแสง นี่นะ อันนี้เป็นผ้าอะไร เดี๋ยวเรามาดู โอ้อันนี้เป็นผ้าเป็นเสื่อ เรามาดู มาดูรูปอะไรนะอยู่ตรงนั้น
รูปนั้นรูปก็รูปที่ท่านบอก
รูปไหนรูปนั้นเหรอ เดี๋ยวดู ในรูปไหนที่ท่านบอก
นั่นอยู่ในถ้ำ
โอ้ โอ้อันนี้ท่านถ่ายในถ้ำใช่ไหม โอ้ภาพนี้แหละ เป็นภาพ สุดอัศจรรย์นะครับ ที่ พระอาจารย์ท่านได้ถ่ายไว้ เป็นแสง ที่ห่มขาวๆนี่เป็นคนเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหรอ
อยู่ในถ้ำ
โอ้ เป็นเหมือนห่มขาวนะครับแต่ว่าตรงศีรษะเนี่ยจะเห็นดำๆนะครับท่านผู้ชม ดูเอาเรามาก็หาสิ่งเดียวเลย หาอะไรอาจารย์หาตัวเลข <laughs> มีไหมอยู่ภาพ
สิ่งที่เป็นมงคล
หาเลขมงคลนะครับ มีไหมตัวเลขอยู่เนี่ยโอ้โอ้ได้ได้ได้เหมือนผมเห็นนะขออนุญาตขึ้นไปนะครับปู่ เหมือนผมเห็นนะเดี๋ยวผมดูก่อน เห็นจริงๆนะเลขเก้านะอาจารย์ เหมือนทะเบียนรถเลยอ่ะ
เออเออเออแคปมา
นี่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 
ถ่ายมาถ่าย
นี่เห็นไหมเห็นเลขเก้า
เออ
บอคอแล้วก็เก้า
อืม บอคอด้วย
ครับบอคอแล้วก็เก้าท้ายนั่นเห็นหน่อยนึง ตัวท้ายอ่ะเห็นขีดมาน่าจะเจ็ดหรือเปล่า นี่ครับ นะทุกคนเห็นผมเหมือนผมเห็นไหม สีเขียวๆน่ะ
แต่ทำไมเราเห็นเป็นช้างวะ เห็นเป็นรูปช้าง
ลูกช้างตรงไหนตรงฝั่งซ้ายมือเหรอ
ทั้งตัวเลยช้างทั้งตัว
โอ้ช้างทั้งตัวเลยเหรอ
ยกงวงขึ้น
อืม เนี่ย
แล้วนุ่นหาง
นี่ผมเห็นงวงช้าง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้เป็นเสียศีรษะ
เออเออเออ
ครับ
เออ
นี่ตัวเลขอยู่ตรงนี้
เออ
เนี่ยตัวเลขอยู่ตรงนี้ครับ
สาธุปู่จ๋า
นี่นะครับคือพระประธานที่อยู่ศาลาด้านบนนะครับท่านผู้ชม
เป็นส่วน
ไหนบ่ออยู่ไหนครับแม่ ลูกแก้ว
ได้มาจากในถ้ำ ปูได้มาจากในถ้ำ
อืม
เอามาจากในถ้ำ
ครับ ไหนบ่อบ่อสิงอยู่ไหนครับแม่
นี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวน้องก็พาไปดูบทสุดท้าย
ครับเดี๋ยวเราไปดูบ่อสิง เดี๋ยวไปดูบ่อสิงนะครับ
บ้านแวะมา
ทีนี้เราก็จะลงมา บ่อสิงอยู่ทางนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ด้านล่างเห็นว่าอย่างนี้นะ อ่าไม่ได้อยู่ด้านบน เดี๋ยวเราไปดู เอ้าอยู่ตรงนี้เหรอบ่อสิง โอ้ก็อยู่ใกล้ๆเราผ่านไปผ่านมาไม่มีใคร สัมผัสได้หรือมองเห็นเลยนู่นมุ่งหน้ากันขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับท่านผู้ชม ว่าอยู่ศาลาด้านบนนู่นนี่นี่มาศาลานี้ ตัว ไหนบ่อสิงไหนไหนสิงอยู่ไหน
ลงมา นี่
โอ้
ตะกี้เนี่ยกับปู่กับย่าก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
ก็จะมีนางรำถวาย
โอ้มีนางรำถวาย โอ้
สีทับไว้
เราผ่านไปผ่านมาแล้วก็ โอ้ดูไม่มีใครรู้นะว่าเป็นบ่อน้ำนะครับนี่ท่านผู้ชมดู
กลับมาไหว้เพิ่น เป็นเอาน้ำมาทับไว้
ไม่มีใครรู้ว่าเป็นบ่อน้ำนะครับ
บอกว่าสิงว่าสิงว่าเราก็เดินมานี่ดิ
เออ
การนั่งสวดมนต์ให้เพิ่นนะ
เดินผ่านนี่กี่รอบแล้วเนี่ยตั้งหลายรอบ
ก็เดินมานี่
ทุกครั้งที่เรามาเราผ่านตรงนี้หมดแต่ไม่มีใครรู้ว่า อันนี้คือบ่อน้ำทิพย์นะครับบ่อใหญ่ที่สุด ของที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อน
ก็ไปเพิ่นยังเพิ่นเฮ็ด
ดูพื้นนะครับคือไม่มีคน โอ้ โอ้ อันนี้เหรอครับอยู่นี่เหรอ อันนี้เหรอปู่ย่าอันนี้ยกดูได้เหรอ อู้ไม้แผ่นโอ้ไม่ใช่ไม้เป็น อิฐใหญ่เลย สาธุครับ นี่เหรอครับปู่ย่าโอ้ ที่ที่เราเห็นน่ะใช่ไหมนั่นที่ถ่ายรูปติดโอ้น่าจะใช่เนาะน่าจะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นองค์ย่านะที่ใส่ชุดขาวใหญ่ๆอ่ะ เออใช่ที่เกาะช้างน่ะเนี่ยรูปเหมือนเหมือนย่าเลย
มันยกบ่ได้เลยนะมันหิน
นี่
มันหนักไอ้มันยก
ที่ผมเห็นด้านบนน่ะนะครับที่อยู่เป็นรูปภาพอยู่ศาลาด้านบนน่ะ
ยกได้อยู่แต่มันยก
ผมจะเห็นว่าเป็น เหมือนแม่ชีใส่ชุดขาวแล้วก็เกาะช้างไว้ ครับนี่ไงช้างช้าง
เต็ม
ครับผมก็เห็นนี่หาหาก็เห็นเนี่ยแหละนี่ไงนี่ก็ช้าง <laughs> โอ้นี่ไงสิงสอง
สิงสองตัว
อันนี้สิงหนึ่ง นี่สิงสองแล้วก็มีช้างมีช้าง
ตัวใหญ่นั่นนะแต่
ครับ คุณแม่ครับอันนั้นคืออะไรคุณแม่เปิดได้ไหม
เป็นสัญลักษณ์
เป็นศาลเข้าพิธี
พระอบอ่ะ
คือแผ่นเป็นแผ่นแผ่นสูง
นี่คืออะไร
มันบ่อใหญ่เลย
โอ้เห็นมองเห็นเหรอแม่ข้างหลัง
แต่บ่มีน้ำ ไม่มี
ตรงน้ำน่าจะอยู่ตรงกลางนะผมว่า
ไม่มีน้
โอ้อันนี้ใช่ไหมคือบ่อที่ที่พระอาจารย์พูดแน่เลยว่าถ้าเกิด เปิดเนี่ยก็คือ
ำน้ำจะขึ้น
หนึ่งเดียวในโลกเลย
น้ำ
ครับเห็นพระอาจารย์พูดแบบนั้นนะ
ตรงนี้น้ำก็จะเต็ม
ว่าถ้าเปิดเมื่อไหร่นี่หนึ่งเดียวในโลกว่าอย่างนี้
อืม
อืมคืออะไรครับคุณแม่
เป็นพระธาตุ
อ๋อเป็นพระธาตุเหรอครับ
เป็นพระธาตุ
อืมมีพระอบเปิด
อืมไปส่องเบิ่งหูน่ะ
พระธาตุภาษากร
ไหนมีรูมีรูเหรอคุณคุณแม่ตรงนี้โอ้ตัวนี้ส่องเห็น ดู
นี่น้ำน้ำบกตัวนี้คันเปิดอะน้ำจะขึ้น
โอ้คือคือปิดปากท่อน้ำไว้นี่
ปากท่อน้ำ
ตันน้ำไว้แน่เลยผมว่าน้ำคือน้ำต้องพุออกมา
นี่แหละตรงนี้แหละที่ที่
อืม ตัดข้าง
ใช่ใช่ใช่น่าจะประมาณนั้น
ที่
อืม
วันนี้เหรอที่
ถ้าถ้าไม่เอาแผ่นนี้ปิดเอ
น้ำ
ไม่เอาแผ่นนี้ปิดไว้น้ำจะออกตลอดเวลา
อืม
นี่มียึดวางไว้อย่างหนักคือกันให้น้ำพุน้ำไหลออกนะครับนี่ นี่ในปีมีท่ออยู่ด้านในนะ
ท่อน้ำ
มีท่อน้ำครับถ้าเกิดเอานี่ออกนะน้ำพุ่งอยู่ตลอด
ให้น้ำขึ้นมาเต็ม
แม่บอกว่าให้
เออให้กูบอกอยู่
หมู่บ้าน
เนี่ย
โอ้
แม่ แม่บอกว่าให้ลูกสองคนมาหาปู่อยู่นี่
หยุดนี่นะครับไปจุดทูป
อืม นี่เหรอต้นไทรนี่เหรอ
สองคน
ไหนสองคนนั่นเหรอ
อ่า
โอ้จุดธูปนี่เหรอ
ได้ต้นใจ
โอ้นี่
กูบอก
ดูดูรากไทร อืม
นั่นน่ะไม่ใช่
รู้แล้วว่าทำไมเพื่อนถึงเอาตัวนี้มาปิดไว้กันน้ำพุ่งออกมา
น้ำมันพุ่งตัวนี้ว่าไง
น้ำออกจากดินครับ
น้ำ
แล้วถ้าเกิดถ้าเปิดเนี่ยน้ำจะไหลลงมานี่หมดเลยนะเนี่ยเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เออไหลไปหาลูก
ใช่ ใช่แล้วก็ไหลลงเข้าไปนู่นครับ
น้ำไปทางเดียว
โอ้
มันเพื่อนนี่
เออยึดถูกเลย
นะครับ
สองคน
อันนี้นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วรู้แล้วว่า
นี่ไงเสาก็มี
รู้แล้วว่าพระอาจารย์บอกว่า
เสาพริกเสาพริก
นี่แหละที่ปู่กับย่าไป
ถ้าเปิด ถ้าเปิดบ่อนี่ก็คือหนึ่งเดียวในโลกครับ
อืมอืม ไว้
โอ้ปิดไว้แบบนี้นี่เอง
น้ำ
ครับ
มีสิ่งทับไป
มีสิงทับไว้สอง สองสิงเนี่ย
ก็ส่องเห็นไหม
ครับ เห็นครับ
เห็นท่อน้ำมันติดเลยเห็น
ครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ปู่บอก ปู่บอกให้แต่น้
เปิดไม่ได้ถ้าเปิดต้องเอาแผ่นนี้ออกครับ ถ้าเปิดต้องเอาแผ่นนี้ออกแผ่นแผ่นที่ทับไว้เนี่ยน้ำก็จะพุ่งออกมาเลย
ตรงนี้เด่นกว่าเพื่อน
ครับ ตรงนี้เลยจะเป็นจุดเด่นเลย แล้วก็มีช้างนะที่พระอาจารย์อยากจะสร้างช้างก็เนี่ยแหละ พระอาจารย์ก็ชอบช้างนี่เอง สถานที่แห่งนี้ก็ชอบช้าง ท่านมหาต้องลงมือแล้ว ครับ
ต้นไทรใหญ่นะสองคน
นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ